นี่นะครับผมจะให้ดูรวงก่อนนะครับ อันนี้อ่าข้าวอ่าพันแปดห้านะครับ อายุอ่าประมาณ
ร้อย
หนึ่งร้อยวันนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้ดูรวงนะครับ ใกล้จะสุกแก่เต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าอายุของกขแปดห้าเนี่ยมันอยู่ที่อายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ
สาม
แต่ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะเก็บเกี่ยวก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อย
ห้าวัน
สิบ ร้อยห้าวันหนึ่งร้อยสิบวัน
ร้อยสิบห้าวัน
อ่าหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์นะครับ ก็แปลกนะครับ เป็นชาวนาที่อ่าอำเภอท่าม่วงนะครับ ก็ปีนี้ใช้ตัวแร่ภูเขาไฟใบหยกกับกิ่งทองของเรานะครับ อ่าก็แปลก ใช้ตัว แร่ภูเขาไฟนะครับ ตัวใบหยกเนี่ยไปกี่ครั้งนะครับใส่ข้าวไปกี่ครั้ง
สามครั้ง สามครั้งครับ
สามครั้งนะครับสามครั้งก็คือเริ่มตั้งแต่
หวาน
หว่าน หว่านรอบแรก
ครับ
หว่านร่วมกับ
ยูเรียน้อย
ยูเรียนิดนึงนะครับหว่านไป ตอนอายุ
ยี่ห้าวัน
อายุยี่สิบห้าวันนะครับแล้วก็ หว่านครั้งที่สอง นะครับ
สองห้าสิบวัน
ห้าสิบวันนะครับช่วงห้าสิบวันนะครับข้าวเริ่มแตกกอช่วงนั้นนะครับแล้วก็หว่านครั้งที่สาม
สาม เจ็ดสิบห้าวัน
เจ็ดสิบห้าวันนะครับข้าวเริ่ม แต่งตัวร่างท้องนะครับส่วน กิ่งทองนะครับที่ที่โกแปกถืออยู่นะครับโกแปกฉีดไปกี่ครั้งนะครับ
สามครั้ง
สามครั้งนะครับสามครั้งครั้งแรกใช้ใช้ยังไงครับ
ครั้งแรก ผสมยาฆ่าหญ้า
ผสมพร้อมยาคุมยาฆ่า
ยาคุมยาฆ่า
ตอนตอนอายุประมาณเท่าไหร่นะครับที่ฉีดยาคุมยาฆ่า
สิบสองวัน
สิบสองวันนะครับช่วงสิบสองวันแล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณสามสิบวัน
ประมาณ สามสิบวันก็ฉีดบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ปนกับพวกยาฆ่าแมลงยาอะไรไหมครับ
ปนครับ
ปนปนบ้างนะครับ
ปนบ้าง
ก็แล้วก็ครั้งอีกครั้งหนึ่งฉีดช่วงไหนครับ
ทั้ง เขาโพ
ข้าวที่มันกำลังพุ่งอยู่อ่ากำลังพุ่งอยู่นะครับ
กำลังพุ่ง ครับ
ช่วงนั้นก็เป็นการฉีดเพื่อที่จะเพิ่มน้ำนม
ทั้งน้ำนม
นะครับเพิ่มน้ำนม
เมล็ดเต็มเต็ม
นะครับ ครับ ก็ก็อันนี้นะครับเป็นเกษตรกรชาวนาทำแปดห้าไว้ สิบสามไร่นะครับสิบสามไร่
สามไร่
ปกติ ได้ได้ข้าวดีไหมครับปีนานี้
เคยได้สิบสี่เกียนสิบห้าเกียน
อ่าสิบสี่สิบห้าเกียนนะครับครั้งนี้ครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะ
ได้ครับ
น่าจะได้เนาะน่าจะได้เพราะดูจากรวงแล้วนะครับแต่ผมจะให้ดูจากรวงข้าวนะครับอันนี้
พอมอง
ดูจากรวงข้าวก็จะเห็นว่าดูแล้ว น่าจะได้เกินเกินนานะครับได้เกินนา
ไม่รู้เลย
นะครับ
เดี๋ยวต้องได้ต้องงานเนี่ย ไอ้เนี่ย
อันนี้นะครับก็เดี๋ยว
จะชอบเกลียดเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็แปลกใจเก็บเกี่ยววันไหนครับ
ประมาณ สิ้นเดือนเนี้ย
สิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามมาดูตอนที่เขากำลังเก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เป็นผลงานของ ใบหยกกับกิ่งทองนะครับ